ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระยอง นำครูนักเรียนนักศึกษาบวงสรวงพระวิษณุกรรมหลังบูรณะแล้วเสร็จเพื่อความเป็นสิริมงคล เมื่อเวลา 9 นาฬิกา วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ที่วิทยาลัยเทคนิคระยอง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง นายกิตติพงษ์ อุตตมเวทิน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระยอง เป็นประธานนำครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคระยอง ประกอบพิธีบวงสรวงพระวิษณุกรรมหลังมีการนำองค์พระวิษณุกรรมไปทำการบูรณปฏิสังขรณ์จนแล้วเสร็จ ทางฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาและแผนกวิชาการบัญชีและช่างเชื่อมโลหะจึงได้จัดให้พิธีบวงสรวงโดยพราหมณ์ถวายอาหารเครื่องคาวหวาน เพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับพระวิษณุกรรมถือว่าเป็นเทวดานายช่างใหญ่ของพระอินทร์ ตามตำนานกล่าวว่าเป็นผู้สร้างเครื่องมือสิ่งของต่างๆ ให้เกิดขึ้นและเป็นแบบอย่างให้แก่มนุษย์สืบมา โดยช่างไทยแขนงต่างๆ ให้ความเคารพบูชาพระวิศวกรรมในฐานะครูช่าง หรือเทพแห่งวิศวกรรมของไทย